ดีจ้าวันนี้แม่มาพร้อมกับ ผ้าถุงบ้านเรา แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวในยามเช้าในวันที่แดดดีเด็กๆเล่นนอกบ้าน แม่ก็กินก๋วยเตี๋ยวไป เก้าอี้เด็กน้อยจ้ะ แม่ก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวในวันที่แดดดี มองเห็นแม่หรือเปล่าจ้าทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ครับ กินข้าวนอกบ้าน ข้างนอกบ้านนี่แหละ เก้าอี้สูงเกิน ผ้าถุงบ้านเราก็ใส่สบายนะจ๊ะ แดดดีมากวันนี้
Mamma Alisa har skor. Sophia, come, I'm ready. Me too.
ลูกสาวสองคนแล้วก็มีหลานมานอนด้วยคนหนึ่ง เด็กๆดีใจเล่นกัน นอกบ้านวันนี้ แม่ก็คง ตากแดดทั้งวันในระเบียงบ้าน ครับ แดดดีๆแบบนี้เนาะไม่ได้เจอแดดแบบนี้มันนานมากแล้วเนี่ยที่เนี่ย ฝนตลอดเลย วันนี้วันแรกที่มีแดดจริงๆ ท้องฟ้า แจ่มใส เกลียวอือ ร่าเริงสดใสกับแม่เลย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะทุกคน เป็ดมาทั้งตัว อันที่สามไหมหามาม่าสิ แซ่บมาก คิดถึงบ้านคิดถึงเมืองไทย ถึงพ่อถึงแม่ คิดถึงหลานนะ อยากกลับบ้าน แต่ก็กลับไม่ได้ <laughs>
Isabella, til iPaden til Kristin.
Ja. Må finne.
Nei da. Jeg lager ikke.
Hvor er telefonen din, Alisa?
I think where you going?
อลิสาไหนไหนก็ลบเรียกกาทาพอเรียนนี่ That's school land That's school land sin
Mamma, jeg får
Ja, med skolen.
Mamma, den får lov vi har spurt på den før.
Gå skolen.
Mamma,
หาพอเรียนหนึ่ง
What is that? Water. What? What? What?
ลูกสาวจะเอา iPad โรงเรียนออกไปเล่น iPad ที่นางใช้เรียน ในช่วงนี้นางจะเอาออกไปเล่น ออกไปเล่นไม่ได้จ้ะ ลูกจ๋า iPad โรงเรียน บอกเขาไปอย่างเงี้ย แซ่บคัก ซดก๋วยเตี๋ยวน้ำร้อนๆนะ ก๋วยเตี๋ยวแม่ไม่ได้ทำเองนะ <coughs> พี่ก็ใจดีทำให้กิน แดดดีจริงๆ สุดๆไปเลย เอาให้ดำเลยแม่วันนี้จะตากแดดให้ดำไปเลย
Mamma, hvor er min telefon? Kan jeg gi den til storesøster til Sofie? Og så hvor er den nå, da?
Hva er det?
Telefonen min.
Jeg må hvor er telefonen din da? Det mamma vet ikke.
Oi! Alisa også lagde en
อิ่มแล้วทุกคน แม่อิ่มแล้ว ขอบคุณหลายหลายที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แม่ แม่ขอบคุณมากๆเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณหลายหลาย